เหตุนี้เกิดขึ้นที่วัดสะบัวค่ะ ที่กุฏิพระสงฆ์ มีคนได้กลิ่นเหมือนคล้ายๆกับกลิ่นเหม็นเน่าอยู่ในกุฏิของพระ แล้วด้านนอกเนี่ยลักษณะเหมือนถูกล็อกด้วยนะคะ
ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่ามีพระมรณภาพ แต่สิ่งที่มันเกิดคำว่าปริศนาเพราะสภาพศพคือปากคาบหลอด มีผ้าเช็ดตัวสีเหลืองพันอยู่ที่คอด้วยนะคะ ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่กุฏิวัดสะบัวเขตปทุมวันกรุงเทพภายในกุฏิพระสงฆ์ชั้น2ซึ่งห้องติดอยู่กับบันไดมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาค่ะ ตำรวจเปิดประตูพบพระสุนันท์พุ่มจำปาอายุ 63 ปีนอนมรณภาพ สภาพคือเริ่มเน่าใบหน้ามือและเท้าเปลี่ยนเป็นสีดำผ้าเช็ดตัวสีเหลืองพันที่คอปากคาบหลอดดูดน้ำ พระเจริญซึ่งเป็นพระที่อยู่กุฏิข้างๆบอกว่าพระสุนันท์มีลูก3คนนะคะ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเล็กที่เป็นผู้ชายจะเดินทางมาหาทางพระสุนันท์ในบ่อยครั้ง เพราะว่ามีพฤติกรรมติดยาเสพติดก็จะคอยดูแลหลวงพ่อ พระสุนันท์ไม่ค่อยสุงสิงกับใครค่ะแต่6วันก่อนได้ยินเสียงล้มตึงก็คาดว่าพระสุนันท์คงจะล้มแต่ไม่มีใครดูจากนั้นผ่านมา6วันเริ่มมีกลิ่นค่ะส่งกลิ่นจนกระทั่งพระท่านเองหรือว่า ญาติโยมเด็กวัดในนั้นเขาได้กลิ่นก็เลยสงสัยแจ้งเจ้าหน้าที่มาพบว่าหลวงพ่อท่านมรณภาพแล้วฟังหน่อยค่ะเสียงของพระเจริญ
เมื่อวานยังเห็นอยู่ว่านั่งกินอยู่ตรงนี้เราแรงถามว่าพ่อเป็นไรเปล่าบอกไม่เป็นไร
อืม
เพราะวันก่อนก็มายืนหลอนอยู่ตรงนี้ด่านอยู่ตรงนี้เขาลูกเขาหลอนเดินผ่านไปดีเขาควันเอานะ
อ๋อที่เจอนี่คือเจอ ที่เจอนี่คือเจอลูกเขาใช่ไหม
เจอก็
แล้ว
เรา
แล้วพระองค์นี้เจอไหมครับเมื่อวาน
ไม่เจอหกเขาบอกแล้วไม่เจอไม่ตั้งแต่ล้มไม่เห็นก็เรา6 วันตั้งแต่เขาล้มเราก็ไม่เห็นก็เลย
อ๋อเขาหกล้มเหรอครับ
ล้มเราไม่รู้นะแต่ได้ยินเสียงตุ้งตุ้ง พอเช้ามาเขาได้ยินว่าเขาบอกล้ม
ล้มในห้องนี้
ในห้องเขาเดินไม่ได้ขาเขาไม่มีแรงเขาเดินข้างนอกยังล้มเลย
ครับครับ
เขาเป็นโรคเข่าเสื่อมแล้วก็เป็นปอดวัณโรคเขาเดินขึ้นบันไดเขายังนั่งจะตายเอาเลยมือไม้สั่นเหงื่อออก
อืม ครับ โอ้เขามีลูกกี่คนนะครับ
ทีนี้ก็ต้องถามลูกชายของพระสุนันท์พระท่านที่มรณภาพนะคะชื่อในโชค ในโชคเนี่ยก็มายังจุดเกิดเหตุนักข่าวก็เลยถามบอกว่า เอ๊ะพระท่านก่อนจะมรณภาพเนี่ยมีอาการยังไงหรือเปล่าในโชคยิ้มค่ะแล้วบอกว่าไม่มีอะไรครับนักข่าวก็ถามบอกว่าเอารู้ได้ยังไงว่ามันไม่มีอะไรในโชคตอบว่าไม่ได้สังเกตแต่ว่าพ่อเนี่ยตายไปแล้วตั้งแต่วันที่10พฤศจิกายนนะ ก่อนหน้านั้นวันที่9เนี่ยพ่อหกล้มศีรษะกระแทกพื้นจนน็อกไป เขาเลยเอาหลอดดูดน้ำไปใส่ที่ปากค่ะหวังว่าจะให้อากาศเข้าเพราะเห็นว่าพ่อลิ้นจุกปากกลัวว่าพ่อหายใจไม่ออกแล้วผ้าที่คอของพ่อคือเอาไปชุบน้ำมาไว้ที่คอเพราะว่ากลัวพ่อร้อน ฟังเขาหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เรามาหาพ่อบนห้องเรามีได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นครับได้กลิ่น
ตอนนั้นได้เข้าไปดูไหมว่าพ่อเป็นอะไรบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับ
หรือว่าตอนนั้นเราเห็นว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังไงได้พูดคุยอะไรกับเขาไหม
เขาไม่ครับเขาล้มแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรครับ
เมื่อวานนี้ที่เรามาหาพ่อบนห้องเรามีได้กลิ่น
เนี่ยค่ะ แล้วเจ้าตัวบอกว่ากระทั่งวันที่ 12 ได้กลิ่นแต่ก็ไม่ได้เปิดเข้าไปดูนะ เพราะว่าหลังจากที่พ่อล้มก็ไม่พูดอะไรอีกเลยก็ไม่น่าจะพูดได้มั้งคะก่อนหน้านั้นถูกพ่อไล่ให้กลับบ้านเพราะว่าเขามาขอเงินพ่อ20 บาทแต่พ่อให้มา10 บาทคือทั้งหมดที่สองเล่าอ่ะคุณผู้ชมเขาตอบแบบวกวนไปมาหมดเลยนะคะ ทีนี้ทางตำรวจสน.ปทุมวันก็ให้ข้อมูลว่าเบื้องต้นพระที่มรณภาพเนี่ยท่านป่วยเป็นวัณโรคมีอาการบ่อยอาจจะล้มป่วยส่วนในโชคลูกชายของทางพระที่มรณภาพเนี่ยมีนิสัยคือติดยาเสพติดคล้ายกับคนสติไม่ดีอะค่ะประตูที่ล็อกจากด้านนอกเพราะว่าในโชคเนี่ยมักจะนำอาหารมาถวายให้พระท่านฉันทุกวันก่อนพระจะมรณภาพบอกให้ในโชคล็อกประตูจากข้างนอกไปเลย ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ชันสูตรนะคะว่าพระท่านมีอาการชักเกร็งก่อนจะมรณภาพไปไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายเดี๋ยวหลังจากนี้จะนำศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ส่วนที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครมีเหตุการณ์วัยรุ่นเขาไปมีเรื่องกันในงานหมอลำนะครับจากนั้นก็มีการขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงกัน มีหนุ่มวัยเบญจเพสอายุ 25 ปีเนี่ยถูกคมกระสุนเสียชีวิตครับ โดยตำรวจได้รับแจ้งเหตุตอนตี 4ของเมื่อวานนี้นะครับว่ามีเหตุการณ์ที่บ้านห้วยหินลาดตำบลหนองแวงอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ พบร่างของนายยงยุทธหรือเต๋าอายุ 25 ปีถูกยิงเข้าที่บริเวณเอวด้านขวา 2 นัดกระสุนฝังในนะครับ ก็มีการนำส่งโรงพยาบาลตอนหลังเสียชีวิตลงนะครับส่วนคนก่อเหตุมี 2 คนชื่ออัมมี่อายุ 15 เองนะเป็นมือปืนนะ แล้วก็มีนายอาร์ตอายุ 17 นะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ตำรวจก็มีการ ยึดของกลางก็คือปืนเขาบอกเป็นปืนดัดแปลง คือดัดแปลงจากปืนแบงก์กันนะเอามาดัดแปลงให้มันใช้กระสุนจริงได้นะฮะขนาด.38 นะ นี่นะครับสองคนที่เบลอหน้าเนี่ยคนที่ใส่เสื้อแดงเนี่ยชื่ออัมมี่อายุ 15 ส่วน อีกคนนึงเนี่ย นายอาร์ตอายุ 17 นะยังเป็นเยาวชนทั้งคู่เลยนะครับ จากการสอบสวนอาร์มี่บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเป็นงานแสดงหมอลำ ก็เป็นงานบุญกฐินนะครับก็มีการทะเลาะกับกลุ่มของผู้ตายภายในงานจากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังในเต๋าผู้ตาย แล้วก็ได้ไปถามบอกว่าเนี่ยใช่กลุ่มที่มีเรื่องด้วยกันเมื่อกี้เปล่าแต่เขาไม่ยอมตอบ แล้วก็มีการขี่รถหนี จึงได้มีการชักปืนที่พกมาเนี่ยยิงใส่นะฮะยิงใส่ไล่หลังเลยนะครับกระสุนเนี่ยไปโดนในเต๋า2 นัด ภายหลังเสียชีวิตส่วนคนก่อเหตุครับ หลบหนีเอาปืนมาทิ้งไว้ในป่าแล้วก็กลับเข้าไปในงานหมอลำต่อนะครับ นี่นะฮะโดยอ้างว่าที่ยิงไปเนี่ยไม่คิดว่าจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตนะครับถามว่าปืนไปซื้อมาจากไหนบอกไปซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ต 7,000 บาทนะฮะ
อืม
เอามาทำอะไรเอามาป้องกันตัวนะครับ สุดท้ายก็พาไปดูจุดที่ทิ้งปืนนะแล้วก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นี่นะฮะ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับ แม่ของคนก่อเหตุทั้งสองเนี่ยน้ำตาซึมน้ำตาไหลอยู่ตลอดเวลานะฮะ ที่ลูกเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่าอะไรถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับนี่ฮะในอาร์ตก็กอดแม่ยกมือไหว้นะฮะขอโทษแม่นี่คอตกเลยนะครับ ขอกอดแม่ก่อนที่จะถูกนำตัวไปดำเนินคดีนะฮะ นี่ยังเป็นเยาวชนอยู่ไง
อืม
ถ้าไปติดคุกก็เขาเรียกว่าคุกเด็กไม่ใช่คุกผู้ใหญ่นะฮะ
ครับ
ขณะที่ นางนารีซึ่งเป็นน้าของนายยงยุทธผู้ตายก็เดินทางไปที่โรงพัก แล้วก็ดูการแถลงการจับกุมผู้ก่อเหตุด้วยสีหน้าเศร้าโศก บอกขอบคุณที่ตำรวจเนี่ยตามจับคนร้ายได้เสียใจที่หลานต้องมาตาย แถมยังตรงกับวันเกิดครบรอบ 25 ปีพอดี ผู้ตายเกิดวันที่
เบญจเพสเลย
13 พฤศจิกายน
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ เกิดวันที่ 13 พฤศจิกายนและตายวันที่ 13 พฤศจิกายน
อืม
ครบ 25 ปีพอดีเลย
ค่ะ
นี่นะเล่าให้ฟังนะครับ ญาติที่อยู่ในเหตุการณ์หน้าเวทีหมอลำบอกว่าตอนที่กลุ่มวัยรุ่นทะเลาะกันนั้น ในเต๋าเนี่ยผู้ตายเนี่ยนะไม่ได้ไปร่วมทะเลาะกับเขาหรอกก็แค่นั่งดูอยู่ห่างๆพอเห็นท่าไม่ดีในเต๋าก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลับบ้านแต่ระหว่างทางกลับถูกยิงเสียชีวิต โดยมือยิงเนี่ยอายุ 15ที่มาด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์มาอายุ 17ทั้งคู่ก็ถูกตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของคดีอาวุธปืนครับ เดี๋ยวจะมีการขยายผลด้วยว่าเนี่ยซื้อปืนมาจากออนไลน์เนี่ย ซื้อมาจากไหนยังไง
ครับ
คือต้องขยายผลไปยังไอ้คนที่ขายปืนด้วยนะกระบอกละ 7,000 นี่นะ
ครับ ส่วนเหตุนี้ก็มีการยิงกันเหมือนกันนะครับอยู่ที่จังหวัดพัทลุงแก๊งโจเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันแค่สวนกันเนี่ยไม่พอใจกันกลับรถเนี่ยไปยิงเลยไปยิงใส่ปั๊บเนี่ยกระสุนเนี่ยไปเฉี่ยวเด็กผู้หญิงนะครับอายุ15 ปีได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บมี2คนดูนะครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับหลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักเมืองพัทลุงพร้อมกับหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยของเทศบาลนาโหนดไปตรวจสอบบริเวณริมถนนสายเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลนาโหนดไปตรวจสอบหลังจากถูกรับแจ้งบอกว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุพบนางสาวโบอายุแค่15 ปีถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเป็นรอยเฉี่ยวเข้าที่ต้นแขนด้านขวาและก็ที่สะโพกด้านขวาได้รับบาดเจ็บและก็นอกจากนี้ยังมีนางสาวหงอายุ18 ปีนี่เยาวชนทั้งคู่เลยนะครับถูกยิงด้วยปืนชนิดเดียวกันเข้าที่บริเวณแผ่นหลังและก็ที่ส้นเท้าได้รับบาดเจ็บทั้งสองก็ถูกหน่วยกู้ภัยเนี่ยปฐมพยาบาลยังจุดเกิดเหตุก็รีบนำตัวให้ส่งโรงพยาบาลล่าสุดทั้งสองรายก็อาการก็ปลอดภัยแล้ว สอบสวนหนึ่งในผู้บาดเจ็บทราบว่าก่อนเกิดเหตุพวกเธอทั้งสองคนเนี่ยมากับเพื่อนชายรวม5คนขี่มอเตอร์ไซค์มากัน2คันคันแรกนั่งซ้อน3กันมามีนายบอสอายุ18ปีคนขี่มีนายจ๊อบนั่งตรงกลางส่วนนางสาวหงคนเจ็บเนี่ยนั่งซ้อนท้ายคนที่3มานะครับอีกคันหนึ่งมีนายหนึ่งอายุ17เป็นคนขี่แล้วก็มีนางสาวโบผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายมานะครับกำลังมุ่งหน้าไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนในพื้นที่ของบ้านสารเมงอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง มาถึงจุดเกิดเหตุนะครับกลุ่มของเธอได้ขี่สวนกับกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งขี่ย้อนสอนมาและก็กลุ่มผู้ก่อเหตุมาด้วยกัน4คนนะครับและก็ช่วยกันใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์นะครับที่มีลักษณะแต่งซิ่ง2คันคาดว่าน่าจะน้ำมันหมดว่าอย่างนั้นเถอะจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น1ครั้งกลุ่มของเธอก็ไม่ได้ใส่ใจขี่รถต่อไปว่าอย่างนั้นต่อมาสังเกตเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับหัวมาและก็ขี่ตามหลังมา2คันจังหวะช่วงที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจอดรถเพื่อดูเส้นทางใน Google Map ว่าอย่างนั้นผู้ก่อเหตุก็เลยตามหลังมาจอดด้วยระยะห่างแค่10 เมตรจู่ๆชาย2คนเนี่ยก็ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่กระสุนนี่เฉี่ยวเธอเลยและก็เพื่อนผู้หญิงอีกคนนั่งซ้อนท้ายมาก็ถูกยิงที่หลังนะครับเธอก็เลยขี่รถหนีเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านและก็ช่วยประสานให้กับหน่วยกู้ภัยมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะครับผู้บาดเจ็บฮะ
หรือว่าไง
จอดแลแผนที่ถึงทีนี้ตาหลังมาทีนี้เขาจอดเลยถึงก็ขึ้นลำยิงเลย
ครับ แล้วก็ยิงเลย
ถึงน้องก็
อืม
ปี ปีปืนถึงก็ขับผ่อนไปเลยขับเคียงเคียงกันถึงทีนี้พี่เขาให้จอด
ครับ
ถึงหนีฝั่งนู้นก็ขับเคียงมาเหมือนกันถึงก็จอดถึงนี่ก็ลงมาก็ยิงเลยเขายิงกันสองคนที่ลงมาจากรถ
อ๋อปืนคนละบอกกัน
น่าจะคนละบอก
อ๋อยิง
เบื้องต้นกลุ่มของผู้บาดเจ็บยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนและก็ไม่ได้มีปากเสียงหรือทะเลาะกับใครก่อนเกิดเหตุไม่ทราบว่าแค่ขี่รถสวนกันเนี่ยทำไมถึงตามมายิงกันได้ขนาดนี้ขณะที่หน่วยกู้ชีพที่เข้าไปช่วยเหลือบอกว่ากระสุนที่ยิงเข้าไปใส่สองสาวเนี่ยเป็นแผลถากเท่านั้นกระสุนไม่ได้ฝังในทางผู้บาดเจ็บจึงเชื่อว่าเป็นเพราะตะกรุดไอ้ไข่วัดเจดีย์และก็เหรียญรู1สตางค์ที่ทางบ้านนับถือให้พกติดตัวมา
อืม เอาเหรอ
นี่แค่เฉียวนะแค่เฉียว
อ่า
แล้วก็ถากๆเท่านั้น ทีนี้ทางตำรวจเขาก็น่าจะไปเร่งสอบปากคำกลุ่มเยาวชนที่รับบาดเจ็บและก็เพื่อขยายผลไปนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาจากการตามกฎหมายกันต่อไปครับ
ค่ะ